เก็บมะม่วงแก้วครับ บัดนี้ก็สิไปเอาหมากนัด หมากนัดสุก <laughs> เอามะม่วงแก้วครับ โอ้ย หน่วยนี่เน่า <laughs> ฝนตกแฮงเขากำลังเกิดหน่อยหนึ่งครับนี่ แค่นี้อยู่ คือจั่งต่อยหลายหน่วยอยู่ บ่ใช่น้อครับ บ่เห็นเลย <laughs> มะม่วงกระเด็น หารอเบิ่งนัดสุกก่อนครับ มันมีบ่ มันสุกอยู่บ่ มันจั่งได ใกล้แล้วครับ ใกล้สุกแล้วนี่ โอ้ สุกแล้วครับ สุกแล้วหน่วย โอ้ ใส่น้อบัดนี้ครับ เอาหญ้าครับ น้ำ หาก็เลย <laughs> โอ้ นั่นมันลูกหลายครับ <laughs> ลูกหลายแน่นี่ เอาไปปลูก ใส่อีกอันหนึ่ง นี่บ่ <laughs> หมากนัดปลูกง่ายเด้อครับ เอาไปปลูกไว้เด้อก็กิน หมากนัดไผก็ปลูกได้เบิด บ่ได้ยากนำหยัง ทนทานพร้อม มาแต่ใส่ปุ๋ยก็ได้ <laughs> คนยากๆ ปลูกไว้ก็ได้กินครับ หมากนัด ได้ละสองหัวจน โอ้ ขนุนหลายแฮงครับ <laughs> จอมหลายจะไปปลูกใส่นอบัดนี้ครับ เอาไปทำความสะอาดก่อน <laughs> จอมหลายเกิน ไปปลูกใส่นอพี่น้องเอ้ย <laughs> โพ่น หมากนัดพื้นบ้านเนี่ยมันจอม หน่อมันหลายนะครับ หน่อมันหลาย แต่ก็หวานดีอยู่ หมากนัดพื้นบ้านเนี่ยแขนงหลายครับ เอาไปปลูกเนี่ย เหลือเฟือ ปลูกไว้เลยพี่น้องเอ้ย ง่ายแฮงหมากนัดนี่ เอ้า แนวหมากนัดเท่านี้ เมือก่อนครับบัดนี้ มันสิหลายโพด <laughs> ส่ำนี่ก็บ่ทนกินครับ เอาให้หมู่กินนำ หมู่มา เขาก็เก็บไปกิน <laughs> ปันกันกิน <laughs> ย่างไปทางในก่อนครับ ย่านมันสุกถิ่ม ว่าสิเอาสองอัน บ่แม่นดอก เอาอีกอยู่ เพราะว่าย่านมันสุกเด้ คันมันสุกก็เน่าถิ่มครับ มันหกบ่ได้ไป บ่ได้เข้าไป โอ้ เยอะแยะครับ ของเครือ ซ้ำนี่มันก็พอเอาละครับ พอเก็บละ ผุดมาหลากเลียอยู่ บูดอร่อย นั่น ทางว่าตัวล่ะพี่น้อง ว่าจะเอาสองอัน บ่แม่นก็จะเอาอีกเด้นี่ มันเหลืองเลยนี่ <laughs> ใส่มือล่ะครับ หัก มันยังถ่ายวิดีโอง่าย คันละมีดมันยากนะ เอามือหักกูอีก มือบาดแน่ แน่ช่างมันเถอะครับ เพื่อความสะดวกของมือวิดีโอเด้ โอ้ย ขาละครับบัดนี้ ใช้เครื่องของเขาพร้อม บัดนี้แหนงจอมมัน คันเอาออกมันก็บ่ได้กินหลายมื้อแล้วครับ โอ้ ใส่หัวเข่าพุ่นบัดนี้ หัว โอ้ คันหาจอมมันออกแนวนี่นี่ พยายามกินให้เร็วที่สุดครับนี่ อาจารย์มันสิเน่า คันเอาจอมออกแบบนี้กินให้เร็วที่สุด คันจะเอาไว้แล้วโดน เอาหัวจุกจอมมันไว้ ตัวนี้หมากนัดพันธุ์ตัวนี้ หมากนัดพันธุ์ครับตัวนี้ รอสำรวจเบิ่ง คันบ่สำรวจมันก็สิเน่าถิ่ม นี่ก็ยังจอมดกดี เอาไปปลูกเหลือเฟือ นี่ก็หัวหนึ่งครับ ดูว่าจะเมือ ให้มันเมือนี่ก็เน่าอยู่แล้วครับ ให้มันเมือ รวมกันแล้วเลยสี่หัว สี่หัว นี่ครับนี่ คันเอาจอมมันไว้แนวนี่ มันได้กินหลายมื้อ นี่ เอาจอมไว้แนวนี่ นี่ คันอยากกินหลายมื้อ คันอยากเอาไว้กินโดนๆ เอาไว้คาจอมแนวนี่ครับ ปลูกบางนัดปลูกแบบนี้ครับนี่ เอาจอมมัน จอมมันนี่ล่ะมันจังเป็นหัวเร็ว เฉียงๆครับ ปลูกเฉียงๆ เฉียงๆเลย แบบนี้ครับ นี่ปลูกเฉียงๆ จะปลูกตั้ง น้ำมันขังมันสิเน่าครับ นี่ครับ เอาแขนงมันปลูก ปลูกปีกายนี่ ปีนี้มันก็เป็นหน่วย จอมมันครับ จอมมัน มันจะเป็นหมากเร็ว ปลูกปีกายนี่ครับนี่ เอาจอมมันปลูก ปีแขนงมันจะเป็นช้าแน่อยู่ครับ นี่คันแล้วเอาจอมออกแบบนี้ครับนี่ กินให้เร็วครับนี่ ประมาณ 2-3 มื้อนี่นะ คันกินช้ากว่านี้มันก็บูดๆบีดๆไป <laughs> กินให้เร็วครับ คันเอาจอมออก คันเอาจอมออกแบบนี้ กินให้เร็ว เก็บบ่ได้โดน เอ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับผม